สวัสดีลุง
สวัสดีครับ
และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sky Factory นะครับผมไปลุงไป
อยากได้
Deep Dark กัน
อยากได้ อยากได้ อยากได้
หาที่วางก่อนเอ้ยกู bug ตรงไหนดีวะนี่ตรงนี้แล้วกัน ลุงทำชุดก่อนพี่ก่อน
เออใช่ <laughs> ผมมัวแต่อันนี้
มึงได้น่าจะทำได้แล้วป่ะ
ทำได้แล้ววะแต่จะไม่มี enchant นะพี่ enchant นี่ไว้ทีหลังก็ได้มั้ง
ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเคเอาอะไรนะ คิดไม่ออก โอเค
เร็ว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 เหล็กกะนักเก็ต
หืม CVCO แล้วก็ นักเก็ตนี่คือนักเก็ตทอง
ทอง
โอเค ต่อไปตะลุยต่างแดนละตอนนี้ ใช้ทั้งหมด 24 อัน แต่ผมรู้สึกกระตุกมากเลย ขาผิดอีก รึบโอเค ได้แล้ว
เฮ้ ยอดไปเลยขอทุกอย่างจริง
เราจะกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ชุดก่อนนี่แบบ
กูมีปีกอยู่ กูยังมีปีกอยู่
โอ้โห
ลุงเห็นพี่เป็นเห็นพี่เป็นทูฟัตไหมหรือว่าเห็นสตีฟ
เป็น skin สตีฟ มันเป็น bug ไมครับอะไอ้นี้
เวนกรรมชิปเป่งเอาเถอะไปกันต่อดีกว่าถ้ากูถอนเป็นไรไหม
warp
ไม่เป็นไรดีกว่า
จะไปยังไงอะพี่ คือเราต้องคลิกขวาเข้าไปหรือเปล่าอะ
ใช่แล้วทำไมปีกพี่ยังอยู่วะ ทำไมกูยังมีปีกอยู่ไม่เข้าใจคลิกขวาเข้าไปลูก
โอเค ปึ๊บ
ทอชไหมเราต้องใช้ทอชเยอะๆ
ฮะ วอด
เอาทอชไปด้วย
ไม่เป็นไร เรามีทรัพยากรเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้คือเยอะของพี่ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าต้องเยอะกว่านี้อีก
นะ
ทอตอะ
เยอะๆเลย เอาเถอะไปเถอะไป
ฮะ มัน
ลุยเลย
โอเค ปึ๊บ อ้าว
วาด
ชิปที่ขวา
วันนี้เรากดชิปด้วย ชิต ชิต
How to
บ้าเหรอ
ไม่นะ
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 ไม่นะ What อีกแล้วเหรอ
มีปัญหาพอๆกับเอ็นเค้กเลย
ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมวะเนี่ย เอ็นเค้กไปได้ไหม เอ็นเค้กอ้าวเข้าไปได้อยู่นี่หว่า
อ้าว เย้ หรือว่าต้องใช้ทอร์คลิกขวา หรือว่ามันต้องใช้อะไรสักอย่างเอา what
ไปได้ไหมลุง
ไม่ได้ <laughs> รู้สึกมีปัญหาอีกแล้วเกมนี้ เยี่ยม
อะไรวะ
ไปดู Dark Steel ก่อน ผมทำ enchant ให้พี่รอดีกว่า <laughs> ไม่ทำงานอีก
ทำไมวะ พอไอ้นี่ พอเอ็นเค้กทำงาน ไอ้นี่พอท้องไปทำงานอุตส่าห์ทำตั้งนานกูเสียใจอะลุง
ไอกว่าจะได้มานี่ต้องเสีย cobblestone ไปแบบโคตรเยอะ
หรือว่าต้องหาห้องมืดๆ
เออ นั่นสิ
อ๋ออ๋อนี่หรือเปล่าเดี๋ยวลองทำดูลองทำดู
ดูเธอทำ
ดูเธอลอง ทำทำไมลองทำกับฉันได้ตึ๊ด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 
<laughs> โอ้โห ต้องใช้ Dark Steel ถึง 64 อัน โคตรเปลือง ขาดแคลนอย่างแรง โอเค
Extra Utility แม่งไม่ชอบมีคำอธิบาย
ใช่
มอดที่ไม่อยากให้คนเล่นรู้ว่าเล่นยังไง
<laughs> อ๋อ Dark Steel ดูมันทำ เผาโคตรช้า หรือว่าเราต้อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือพี่จะทำห้องมืดๆใช่ไหมฮะ
ที่คุ้นๆว่ามันต้องทำห้องมืดๆหรือเปล่า
โอเค ผมเก็บ enchant ไว้ในอันนี้ก่อนแล้วกัน
3x3
แล้วก็โอ้โหหมาหอน
สมมติว่ากูปิดอย่างนี้เลย
ท็อต
เดินหงายเดินหงายช่วงนี้เดินหงาย
อะ
ก็ยังสว่างอยู่วะ เฮ้ย
จุบ
ไม่ได้อ่ะ ทำไมวะ
<laughs>
ทำไงวะ
ทำไงวะ ทำไง <laughs> มันก็อยากรู้ว่าทำไง
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ กูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจอ่ะ
ลอง
เอ้ย
หาข้อมูลดูก่อนไหมพี่ ดูว่าไงดี
ไม่เป็นไรในระหว่างนี้ทำอย่างอื่นกันไปก่อนก็ได้เซ็ง
ผมนี่
ไอ้บ้าเอ้ย
เก็บ Dark Steel อีกแล้ว ไม่
ลุงปรับปรุงไอ้ตรงนั้นใหม่นี่ใช่ไหมวงจรนั้นนะ
ใช่อะคือ ก่อนหน้านี้มันรกมากรกจนแบบโอ้โหเครื่องมืออะไรไม่รู้ปนกันมั่วไปหมดเลย มีผมไปแอบทำไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่อง potion generator
อ่าฮะ
ใช้ potion ในการปั่นไฟอะ คือก่อนหน้านี้มันก็มี potion ที่แบบยังไงอะไม่ได้ค่อยได้ใช้อะอย่างพวก weakness อะไรเงี้ย โคตรไร้ประโยชน์เลย
แล้วมันใช้งานดีป่ะ
อันนี้ก็ไม่น่า
ไม่ตัว potion นี่มันใช้อะไรทำวะ
อันไหนอะ
ชั่น generator มันใช้อะไรทำ
วิธีการ craft รู้สึกน่าจะมีโต๊ะ enchant ด้วยถ้าจะ <laughs> เท่าที่จำได้ หาย
อะไรหาย
อ๋อนี่ โดนอันนี้ดูด มีแค่
ไม่งั้นกูจะเป็นเริ่มทำ craft เลยตอนนี้
<laughs> ของมีแค่นี้เอง แล้วก็
โต๊ะ enchant เป็นหลักใหญ่ใจความ
เอ้ยผมอยากไปไบโอมอื่นนะ
เดี๋ยวซิ
<laughs> ใจร้อน
เนี่ยกำลังช่วยดูอยู่ว่าทำยังไง โอเคในระหว่างนี้กูทำของทำ craft
หรือว่าเราจะไปดวงจันทร์ดีพี่
เป็นมอที่น่าสนใจมาก
โอกาสอะ งานนี้
ก็ทำเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทำได้
แต่รู้สึกว่ามีวัวเอ้ยยังมีอยู่โอเค วัวที่ว่าเป็นเชื้อเพลิงจรวด
Fuel นะ Rocket Fuel
ใช่อะ แต่เดี๋ยวแบบ รู้สึกว่าของไกติครับเริ่มต้นนี่ rocket เอ้ยถูกละ
แบ็ค Follow Powder
Compressed steel
Glass
มีอยู่
ใช้ clay กับ glass โอเค clay เรามีป่ะ
เคน่าจะมีอยู่อะ
อ๋อนี่ไง นี่เรากำลังใช้ร่วมอยู่นะโอเคตาพี่ก่อนตาพี่ก่อน
โอเค
ผัดกัน ตากูก่อน
อลูมิเนียม steel แล้วก็บอนอลูมิเนียมเรามีเยอะเลย <laughs> ผมว่าเดี๋ยว Electric
บัวทันทำอะไร
Electrical Compressor อันนี้คือพี่ใช้เสร็จยังอ่ะผมจะได้อันนี้เลย
ใช้เลยใช้เลย
โอเคตึบ โอ้
อ้าวขอโทษที
มันต้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะอลูมิเนียมไวกับ <laughs> โอ้โหซิลิคอนโอเค
Technicolor เรียงกันสามอันปนเป็นหมึกดำ
ซิลิคอน
หกอันเยี่ยมมาก
repeat เตอร์โอ้โหมีเยอะเลย แล้วก็ redstone ไอเครื่อง อะไรนะ
เอ๊ะได้แล้ว
ของไกที่ค้าพี่เก็บไว้ไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ ME ป่ะ ทุกอย่างพี่น่าจะยัดลง ME หมดนะไม่ก็กล่องแถวๆนั้นนะกล่องแถวๆโต๊ะ
อ๋อนี่ไงผมเจอละโอเค <laughs> ต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ดี ลากใส่แป๊บ โป๊ะ เข้าไหมเข้า
ทำอะไรวะเนี่ย อะไรทำอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรวะเนี้ย
โอเค
รอแต่คือจรวดก็ต้องใช้2อันอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำเป็น double
อ่าฮะ I have find some research point attempt to come กู
นี่ได้ละ
research ยังไง To understand this study plan understanding this study sort of life sort of life คืออะไรวะ
เอ้ย anvil ดิ
This the study plan คืออะไรวะ คืออะไรวะกูไม่เข้าใจ
โอเคครับตรึบเรียบร้อย Electric Compressor มันน่าจะเร็วขึ้น นิดนึง
อืม ใช้ไม่เป็นเลย ใช้หมึกนี่ด้วย
โอเคอลูมิเนียมเรามีเยอะเผาทิ้ง แต่ถ้ามันมีแร่อะไรที่เราจำเป็นบ้างถ้าเราอย่างไปดวงจันทร์แล้วอะมันคือส่วนใหญ่จะมีแร่ tin copper แล้วก็แร่ชีตแค่นี้เองอะ
Tin copper
แต่ถ้าไปดาวอังคารจะมีอลูมิเนียม
ได้แล้ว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  I got something
ฮะ ฮะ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 เกิดอะไรขึ้น
research ได้แล้ว research ได้แล้ว research ได้แล้ว research อะไรบางอย่างได้
มันจะมี aura node หรือเปล่าพี่ มันจะขึ้นมาตามไอ้ถ้าเราถือไอ้เนี่ย
ได้ dirt
ได้ <laughs> เดิน
ได้น้ำมา เอ๊ะกู research ได้แล้วลุง จะเริ่มทำ craft แล้วกูทำได้แล้ว
ต้องทำไอ้เครื่องใหญ่ๆนั่นน่ะที่ว่า
เออ
มันจะมีอะไรล้อมรอบด้วย
แครอทได้ไหมเนี่ยเครื่อง research นี่คืออะไรอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่พอ
ที่คือ understand sort of life
ต้องทำเป็น2เท่าของอันนี้ ยากเลย
กูจะ research อะไรได้บ้าง
<laughs> ไอ้นี่ก็ช้าเหลือเกิน
กูจะ research อะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่เป็นไร มันจะมีไฟล์หรือเปล่าพี่เอาที่แบบของที่เป็นลาวาอะไรด้วย
อ่าใช่
นู่นนู่นตรงนู้น
สมมติโกลาวาไปเทเป็น
เออพี่ผมรู้สึกว่าจะมี item อันหนึ่งอะที่เราคลิกขวาแล้วจะได้อะไรสักอย่าง fragment หรือเปล่าผมมีอยู่5อัน นี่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 คือพี่คลิกขวามันจะได้อะไรสักอย่างนี่แหละผมลองดูละ คลิกขวานะพี่
ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่หมายถึงคลิกขวาที่ item มันอะ
คลิกขวาไงวะ
เก็บแล้ว
กูถือแล้วอ๋อโอเค โอ้ โหกูได้เพียบเลย
นั่นแหละ
แต่ มองไม่เห็นเนื่องจากว่า action กูมันบัง
<laughs>
แล้วทีนี้มัน dirt glass วางดิ แล้วก็ศึกษาแก๊ส เอ๊ได้ด้วย
แบบงงๆ
โอ้โห พี่ว่าพี่ต้องวาง
อ้อย
พวกของที่มันเป็นแบบ
แร่ steel ไม่ได้เลยเลย โอ้ทำเพิ่มก็ได้
ลุงพี่ถอด rubber ออกนะ
อะไรนะพี่
พี่ถอด rubber ออกนะ
โอเคอะไม่เอาแล้วอะ <laughs> rubber เรามีเยอะมาก
โอเคแล้วก็อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หวะ
นี่นะ เอามานี่ เอามานี่
อืม
จะทำอะไรวะ นับต้นไม้ <coughs> เนื่องจากว่าขี้เกียจคราฟไอตัวปลูกต้นไม้กูก็เลยต้องมาใช้ โอ้อย่าเพิ่งใจเย็น
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
เว้ยยามกูศึกษาไม่ทัน
What ว่าแต่ทำไมมันมีต้นอันนี้ออกมาด้วย
กู research ไม่ได้อะ
ต้องรอให้มันโตหรือเปล่าหรือไง
สงสัยจะกำลังงงอยู่เนี่ยว่าทำยังไง กูไม่เข้าใจวิธีการใช้ของไอตัว นี้
โหมานิซิโอนี่
บางทีพี่น่าจะต้องตั้งใจอ่านภาษาอังกฤษดีๆ
<laughs> ไอ้คืนนี้เสร็จแล้วมั้ง บางทีผมเล่นการที่ครับบางทีมันก็ลำบากเหมือนกันเวลาจะทำ item แต่ละอัน
อืม ไอ้อันนี้มันต้องวางกับอะไร
เฮ้ยต้องทำ anvil
ไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้สี่อันเลย
กูจำไม่ได้ว่ามันต้องวางกับอะไร โอ้งง งงกระทำครับงงยิบหายเลย Primal Aspect เออ Aqua Ignis Lux Search
โอเคทำเลยแล้วกัน
Oh you need to cover how X for world X for world for item and creature Search for research table research table table
แล้วก็จึ๊บ
อันนั้นคือ research table
โอเค จะเริ่มทำ rocket จะอาจจะได้ไป part นี้ผมคิดว่า แต่มันก็ใช้เยอะอยู่
จริงอ่ะ
มัน ไม่มี speed upgrade
search table ทำไงวะ โอเค
ผมไปเอาอันนี้มาดีกว่า compressor compressor หาย อ๋อ นี่อยู่นี่
คืออะไรวะจะทำอะไรลุง
จะทำไอ้ steel อะ steel plate ซึ่งต้องใช้เหล็กกับ coal รอไป
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ต้องใช้อะไร พี่ไม่แน่ใจพี่ต้องกดปุ่มอะไร ทำไมแมปมันขึ้นมาวะ อืม
โอ้โห ชุดเกราะ dark steel พี่นี่แบบ
อืม
โอเค เดี๋ยวผมทำ enchant ให้พี่ดีกว่า ฝนตก
อืม เมื่อกี้พี่ทำอะไร อืมอืมอืม ยังไงวะ งง
Unbreaking
มั่วต่อไปตอนนี้ มีคนคอสกาย โอ้ พอมาทางสามคนทาง เร็วลุงพี่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่อาจจะต้องโดนลักพาตัวไป
คสช
กับทั้งคราฟงงๆดูคนสชครับ
คสชเรียก
ครับ Research table simply place two table between each other and click on them set scriptable under artifact คืออะไรวะ table คืออะไร What is table
พี่ผมขอชุดเกราะไออันนั้นของพี่นะผมจะทำ
Oak table
enchant ให้
ใช้ crafting table อันนี้
โอเค
นะใช้ crafting table
เวลหมดแน่เลยในถังนี้
ขอร้อง
ไม่น่าพอ ว่าละ
ใช่ไงวะเนี่ย You need to study man understand this you need to study man
อ่า
กูต้อง study แล้วเนี่ย
เกิดอาการเวลไม่พอ
งง งง งงหมดละ
เวลไม่ พอ
Study building study building stack
พี่เวลไม่พออ่ะ <laughs> ผมจะไปเก็บเวลตรงไหนดีเนี่ย
ลุงแป๊บหนึ่ง ลุงอยู่ไหน แป๊บนะ
ฮะ
ตาลุงอ่ะ
<laughs> ศึกษาด้วยนะ
ไม่ได้ต้องศึกษาบีสก่อนอะไรวะ <laughs> What the fuck เวลไม่พอแล้วใช่ไหมลุง
ใช่ฮะเวลหมดตอนนี้ ผมต้องการอีกสักประมาณ18เวลได้
To think that move คืออะไรวะ
ฮะ
Study plan คืออะไร What the fuck Study plan นี่ก็ plan ไม่ใช่เหรอ
แพน
Holy shit
หรือว่าต้องเป็นต้น
พี่ว่าเราพอแค่นี้กันก่อนลุง
อือหือ
ไม่ไหวละเดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีนึง
โอเคอะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า อันนี้ก็ study ไม่ได้
จบแล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย